เอาคนนู้นคนนี้มาแอบอ้างเอาคนชื่อดังเอาคนมีชื่อเสียงมาแอบอ้างเอาคนมีอำนาจมาแอบอ้างเขาเลยจำเป็นต้องเปิดเผยให้ดู รีบดำเนินการนะเดี๋ยวกล้องเสีย
อ่า เราเข้าไม่ได้อะ
ให้ทนายไปอะไรไปติดต่อ ใครก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวกล้องเสียขึ้นมาจะยุ่ง
ใช้วิธีนี้มันไม่มีทางอะ มันทางปิด โอ้ my god
กูเนี่ยเงียบเรื่องนี้มาหลายวัน อ๋อกูรู้แล้วว่ามันรู้ยอดได้ยังไงวะ อ๋อ กูเข้าใจแล้ว กู
แล้วมันก็เอามาปั่นแอด
คน
มันเพิ่งโพสต์เมื่อสองชั่วโมงที่แล้ว
มินนะ แล้วมันก็มาปั่นแอดมินเราด้วยนะว่ามาเสี่ยมมาเสี่ยม
อ๋อ เออแล้วก็ไปปั่นกับอีชื่ออะไรนะอีเฟมอีฟีนอะไรอ่ะ
เฟิร์นอะไรเนี่ยครับ
อีเฟิร์นอีฟิล์มอะไรอ่ะน่ะ
ครับ
ทำมาเป็นปั่นกันว่าแอดมินเป็นคนรู้แอดมินรู้อย่างนั้นแอดมินรู้อย่างนี้ผมเป็นแอดมินผมรู้สึกว่าอาจารย์เขาไม่ได้อยากใช้หนี้จริงมาปั่นแอดมินกูอีกว่าเป็นแอดมิน ส่งมาแท็กหาแอดมินอีฟิล์มอีเฟมอะไรอีหน้าโปรไฟล์เป็นผู้หญิงเสื้อเขียวอะน่ะ กูเห็นแท็กแอดมินกูฉ่ำมาก แท็กแอดมินกูให้ไปดูว่าเนี่ยมีแอดมินหลงเข้ามานะ โถมึงทำกันเป็นกระบวนการสร้างหลักฐานเท็จ กูก็คิดว่าแน่ โอ้ยมึงจะคิดจะประชาจะประแฉคนอื่นแต่มึงทำไม่สำเร็จมึงก็เลยจะใส่ร้ายป้ายสีเขาจะสร้างหลักฐานเท็จ ขึ้นมาเพื่อทำให้เขาดูแย่ โอ้ยสุดยอดมากเลยอ่ะ เพจแบบนี้นี่มันเพจอะไรวะเนี่ย นี่มันเพจเพื่อทำดีให้สังคมหรือทำชั่วให้สังคมหรือทำให้สังคมแตกแยก สรุปอีเพจพวกเนี้ยที่พวกมึงไปเชื่อกันเนี่ยมันเป็นเพจทำให้สังคมแตกแยกหรือทำให้สมัครสมานสามัคคีเป็นเพจคนดีเพื่อประจานคนชั่วหรือเป็นเพจคนชั่วเพื่อประจานคนชั่ว
เข้าตรงไหนวะเนี่ย
กูถามหน่อยเถอะ หรือเป็นเพจคนชั่วเพื่อทำลายคนดีหรือเป็นเพจคนชั่วเพื่อทำจากคนดีให้เป็นคนชั่วเพื่อที่จะได้ผลงานจากความชั่วนั้น จากการใส่ร้ายป้ายสีของมึง มึงหยิ่งผยองจองขนไปนะกูจะบอกให้ถึงขั้นสร้างหลักฐานเท็จขึ้นมาเพื่อทำลายคนอื่น มึงหาจุดย่อยยับอับปางอะไรกูไม่ได้แล้วมึงเลยพยายามจะหาทุกวิถีทางในการทำลายกูลงให้ได้ด้วยการสร้างหลักฐานเท็จโอ้โหสุดยอดมากนะ
อืม
ฮัลโหลครับ
เกินไปหรือเปล่าวะกูถามจริงๆเถอะ
ครับผม
และไอ้คนที่ติดตามกันอยู่ได้เนี่ยติดตามกันอยู่ได้ยังไงเนี่ยมึงเชื่อพวกมันอยู่ได้ยังไง
คน คนเข้าไปร่วมด้วยช่วยกันนี่มั่วซั่วเต็มไปหมดเลยครับ
เหมือน ตอนนี้เหมือนจะยังไม่
มึงเชื่อคนชั่วๆอย่างนี้ได้ยังไง ทำผิดกฎหมายเนี่ยนะ
อ่าได้แล้วครับ
อาจารย์ครับควรแคปพวกที่ด่าร่วมครับ
ไม่ต้องหรอก เอาต้นเรื่องพอดับอีต้นเรื่องได้ทุกอย่างก็จบ
เอาหัวหน้าเหล่าหัวหน้าเหล่า
เอาหัวหน้าเราคนเดียวอ่ะทุกคนจะรู้หมดว่าอีนี่มันเป็นคนสร้างหลักฐานเท็จเพื่อทำลายชาวบ้าน อีพวกหูเบาทั้งหลายนะไปเชื่ออีเพจเหยื่อเนี่ยนะกูแนะนำนะให้ตัดหนังไข่หนังกระโปกมึงอะแขวนหูซะสองข้าง เพราะถุงหนังไข่มึงมันมีสองข้างพอดี มึงตัดหนังไข่ออกมาแล้วแบ่งครึ่งใส่ข้างซ้ายข้างซ้ายหูหนึ่งข้างขวาหูหนึ่งแขวนไว้จะได้หนักขึ้น จะได้เลิกฟังใครพูดอะไรเสี้ยมอะไรหน่อย มึงก็เชื่อเขาไปหมดปัญญาอ่อน
อาจารย์ครับมีเด็กมาต้อนรับด้วยเด็กนักเรียน
ไหน
เด็กนักเรียนปสองปสามไอ้ปเด็กอนุบาลนะครับมายืนตั้งแถวรับอาจารย์ อันนี้ต้องเอาไลฟ์สดไปไหมเอาลงไปไหม
ใช่อันนี้ก็หิ้วไปเลยเพราะเราเราเริ่มบรรยายเลยนี่
เดี๋ยวทิ้งไปเลย
ได้เริ่มเลยได้ครับอาจารย์
สิบโมงแล้วนี่ โอ้ยกูเจอตัวอีต้นเรื่องแล้ว ถ้ากูไม่เห็นมันโพสต์นี่นะ ถ้ากูไม่เห็นมันโพสต์นี่นะโอ้โหกูไม่รู้เลยกูนั่งงมหาเลยวันนี้มาถึงบางอ้อแล้ว ขอบคุณนะ ขอบคุณความปากมากของมึงอ่ะประจานตนเองออกมาทำให้กูรู้ความลับหมดเลย
เรียบร้อย เกมแล้ว
เกมเรียบร้อยอ๋อ มึงนี่เองขอบคุณนะความอยู่ไม่สุขโพสต์เก่งโพสต์ฉ่ำ ฝีมือผลงานจากการทำของตัวเองเนี่ยคนปากมากมันจะเป็นอย่างนี้แหละ เออเกม จากปิดบังเป็นความลับซ่อนเร้นมานานสุดท้ายกูรู้แล้ววันนี้
หวังไม่หวังไม่หวังว่ากล้องคงไม่เสียนะอาจารย์
เอ อ โธ่กูก็นึกว่าอะไรที่แท้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
น่าจะไม่มีอะไรรถรถไม่ได้เคลื่อนไหวครับอาจารย์
เออ อ่ะขอตัวเดี๋ยวจะไปบรรยายธรรมแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวดูในไลฟ์สดใครจะฝึกปฏิบัติธรรมกับอาจารย์ ที่บริษัทหมอเสงเขตปทุมธานีรังสิตคลองหนึ่ง ให้กด ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ ไอ ดี ไลน์ แอส ไอ สาธุ A วงกลม S A T U A วงกลม S A T U S I สาธุวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง เสาร์อาทิตย์นี้ใครว่างมาฝึกอบรมสมถวิปัสสนากับอาจารย์บริษัทหมอเสงเขตรังสิตปทุมธานีคลองหนึ่งสามารถมาเจอกันได้ เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสาม ฟรีทั้งหมดอาหารเช้าอาหารเที่ยงก็ฟรีใครเดินทางมาจากต่างจังหวัดสำรองที่พักได้ฟรีเหมือนกันอาจารย์จะจองโรงแรมไว้ให้ไม่ต้องเสียตังค์เอาตัวเองมาพอรีบลงทะเบียนตามที่เขาปักหมุดไว้ A วงกลม S A T U A วงกลม S A T U S I สาธุอย่าลืมตัว A วงกลมด้วย S I S I สาธุ รีบลงทะเบียนฟรีทั้งหมดไม่มีค่าใช้จ่าย อ่ะเดี๋ยวเตรียมตัวไปบรรยายแล้วนะเดี๋ยวเจอกันวันนี้รายการสดนะ เคลียร์ชัดๆบ่ายโมงสี่สิบ ฮะบ่ายโมงตรง
บ่ายโมงครับ
เคลียร์ชัดๆบ่ายโมงตรงช่อง Workpoint แล้วก็บ่ายสามโมงครึ่งรายการ เอ่อเปิดปากกับภาคภูมิรายการสดช่องไทยรัฐทีวี
สามโมงครึ่ง สามโมงครึ่ง
เตรียมตัวเตรียมตัว
ครับ ใช่ครับ
อ่ะเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
อาจารย์เบียร์สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
เอฟ ซี มานขอถ่ายรูปหน่อยอาจารย์ขอถ่ายรูปหน่อยหนูเป็นมุสลิมอยากถ่ายด้วย
จ้า ไปถ่ายตรงนู้นดีกว่าไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว อาจารย์ร้อนไง ขอก่อนอาจารย์
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ขอก่อนขอก่อนอาจารย์ยืนเฉยๆอาจารย์ อาจารย์ยืนเฉยๆ ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
จ้าสาธุจ้า
ใช่ครับอาจารย์
จ้าสาธุ
ขอบคุณได้ครับ
ขอขออีกรูปขออีกรูป
ขอรูปนึงค่ะ แป๊บนึงแอน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไม่ทัน
แป๊บนึงค่ะ แป๊บนึง
จ้า
อ่ะจับก่อนจับ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
อาจารย์ถ่ายกับเด็กหน่อยค่ะ
ปากกามีป่ะ
ครับ
ปากกาทอง
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เอาโอกาสพี่หมีถ่ายกับเด็กยิ้มนี่ไงอาจารย์เบียร์ตัวจริงใช่ปะ
งงอะไรเนี่ย เฮ้ยทำไมมันน่างงอะวะ
นี่ ให้อาจารย์อบรมเด็กนี่นะคะ
โอ้โห
เนี่ยรุ่นนี้เลย
อบรมรุ่นนี้เหรอ
เดี๋ยวถ่ายกับเด็กหน่อย จะถอนอาจารย์จะถอนไม่ได้นะเด็กรุ่นนี้นะอาจารย์ อิมใช่ปะตัวจริงใช่ปะ
เคยดูเหรอ
ใช่ค่ะประจำอะไรนะที่เขาส่งไปว่าสำรวมระวังไงจ้ะมาถ่ายตรงนี้อาจารย์อาจารย์ตรงนี้หน่อยได้ไหมคะถ่ายกับเด็กหน่อยหันหน้ามาเออถ่ายกับเด็กหน่อยอาจารย์ถ่ายกับเด็กหน่อยเออมองอ่ะ
โอ้โห มามามา มันมองมอง
เอ้ยดีใจอ่ะหันหน้าไปอิม
นู่นนู่นมองกล้องมองกล้อง
มองกล้องมองกล้องนี่ไงอาจารย์
โอ
ขอบคุณค่ะอาจารย์เลยไม่ได้ขึ้นไปเพราะว่าต้องไปดูเด็ก
้ดูเด็กมอง มองแปลกว่าหัวล้านหรือเปล่าเนี่ย
อิมใช่ป่ะตัวจริงป่ะ
โอ
อิม้
ย
เจอตัวจริงอะฟังทุกวันค่ะตอนเด็กนอน ป่ะตัวจริงป่ะเออได้ติดแล้ว
ไม่ไปโรงเรียนกันเหรอ
มารอครูพามากดดัน
ฮะ แล้วเดี๋ยวไปโรงเรียนอีกป่ะ
เดี๋ยวพาไปเรียนค่ะเดี๋ยวพาไปโรงเรียนเนี่ยค่ะศูนย์เด็กอยู่ในนั้นครูพามา
อ๋ออยู่แถวนี้เหรอ อ๋อ
ไปเดี๋ยวก็กลับเพราะหนูไม่ได้ขึ้นฟังเดี๋ยวไปฟังในไลฟ์สด
อ๋อสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสาธุ
นักเรียนรอข้างบนเต็มเลยครับ
เดี๋ยว
อาจารย์เข้าห้องน้ำก่อนไหมครับ
ไม่
แฟนคลับอาจารย์เต็มเลยฮะอาจารย์
อ๋อที่ให้ว่าให้ลงทะเบียนมาใช่ไหม
อ่า ใช่ครับใช่ครับเต็มห้องแล้วตอนนี้
ดีจ้าดีจ้า
เดินทางมาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับจะให้เตรียมพักผ่อนสักเล็กน้อยนะครับดื่มกาแฟนะครับสักเล็กน้อยก่อนนะครับแล้วก็ให้พบปะกับพวกเรานะครับ
ดีจ้าดีจ้า
นะครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมนะครับ
อาจารย์เชิญข้างบนเลยฮะอาจารย์
ด้านบนเวทีนะครับขอเสียงปรบมือดังให้กับอาจารย์เบียร์นะครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
ด้านบนเลยครับ
พร้อมกับกระโถนนั่นอย่างที่ว่านะครับเอามาจริง นะครับเดี๋ยวอ่า คุณนุมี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 
หึ
คอมปะ
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีใช่ไหมไม่มี powerpoint นะโอเคครับโอเค
ไม่มี
มองไม่เห็นเอาไว้ข้างบนไหมครับ
วันนี้ก็ได้ไม่เป็นไร
เอาคอม คอมเรามีมีต่อเชือกให้ นะครับเดี๋ยวให้ท่านอาจารย์นะครับได้ รับประทานน้ำนะครับรับประทาน สักเล็กน้อยก่อนนะครับเพิ่งเดินทางมาถึงนะครับเหนื่อยๆนะครับก็ขึ้นมาเลยนะครับด้านนี้นะครับคาดว่ารถอาจจะติด